ถ้าคุณชอบเรื่องผีที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ส่งมาจากคุณหนุ่มครับ คุณหนุ่มเล่าว่าครอบครัวของผมทำธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก ตอนกลางวันผมจะเปิดร้านขายข้าวแกงและอาหารตามสั่ง อยู่ในสถานศึกษาแห่งหนึ่ง ส่วนตอนเย็นไปถึงดึกก็จะเปิดร้านอาหารที่บ้านของตัวเอง ซึ่งมีพื้นที่พอสมควรสำหรับการตั้งซุ้มไม้ไผ่ประมาณ10หลัง โต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารในร้านอีก6โต๊ะ และที่จอดรถข้างๆร้าน แน่นอนว่าผมต้องทำงานตั้งแต่เช้าจนดึก โดยมีผู้ช่วยเป็นภรรยาและญาติพี่น้องของภรรยาที่ผมชวนมาทำงานด้วย รวมๆแล้วเราก็มีกันทั้งหมด5คน ผมและภรรยาจะเป็นคนทำอาหารเองทั้งหมด ส่วนญาติพี่น้องของภรรยานั้นจะทำหน้าที่เป็นลูกมือและคอยเสิร์ฟอาหาร ธุรกิจร้านอาหารของผมดำเนินกิจการไปได้ด้วยดี กระทั่งเราเริ่มมีการปรับปรุงและพัฒนาร้านของเราให้มีบริการเสริมเพิ่มเติมให้กับลูกค้า โดยผมได้จัดพื้นที่สำหรับการแสดงดนตรีสด และมีสาวๆจากบริษัทเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งมาคอยเชียร์แขก ผมขอเรียกน้องๆกลุ่มนี้ว่าเป็นเด็กเชียร์แขก เพราะเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กเชียร์แขกในร้านของผม น้องหมิว สาวน้อยที่มีพื้นเพอยู่ทางภาคเหนือ ผิวขาวเนียนละเอียด ตาโต ปากนิดจมูกหน่อย ผมยาวดำขลับเป็นมัน ตัดกับสีผิวที่สว่างขาว สวดทรงองค์เอวหุ่นนางแบบเลยก็ว่าได้ น้องหมิวเป็นเด็กเชียร์แขกที่ popular สุดในร้านของผม ใครๆก็ต่างเรียกเธอว่าเป็นช้างเผือก เพราะร้านอาหารของผมไม่ได้อยู่ติดกับถนนเส้นหลัก แต่แขกมักจะตั้งใจเข้าร้านของผม เพื่อมาหาน้องหมิว น้องหมิวเป็นเด็กนักศึกษาที่มารับงานพิเศษ เพื่อหารายได้ส่งตัวเองเรียน ผมเองยังแอบมองน้องหมิวอยู่บ่อยๆ จนถึงขั้นทะเลาะกับภรรยาเลยก็มี ถึงแม้ว่าน้องหมิวจะมีคนมาติดพันเยอะแยะมากมาย แต่น้องหมิวก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะสนใจใครเป็นพิเศษ ผมเองยังเคยแอบถามน้องหมิวว่ามีแฟนหรือยัง ไม่สนใจใครบ้างเลยหรอ น้องหมิวก็ยิ้มแล้วตอบผมกลับมาว่า สงสัยเนื้อคู่จะยังไม่เกิด อย่าว่าแต่แขกในร้านที่สนใจน้องหมิว แม้แต่นักร้องนักดนตรีของร้านเองก็สนใจน้องหมิวด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อร้องเพลงเสร็จก็ยังไม่ยอมกลับ และไม่ยอมไปรับจ็อบ2จ็อบ3แต่กลับมานั่งเฝ้าน้องหมิวไม่ห่าง น้องหมิวมาทำงานที่นี่ได้ประมาณเกือบ5 เดือนโดยที่น้องหมิวไม่เคยลางานเลย มีอยู่วันหนึ่งผมแปลกใจมากเพราะอยู่ๆน้องหมิวก็หายไปโดยที่ไม่ได้โทรมาลางาน ผมถามจากเพื่อนของน้องหมิวที่มาทำงานด้วยกันเพื่อนของน้องหมิวเองก็ตอบไม่ได้เพราะน้องหมิวไม่ได้บอกอะไรเลย แต่ก็คิดว่าน้องหมิวคงมีธุระด่วนเดี๋ยวก็คงมา เวลาผ่านไปจนเกือบถึง3 ทุ่ม ผมก็ยังไม่เห็นน้องหมิวมาทำงาน ผมพยายามโทรหาน้องหมิวอยู่หลายต่อหลายครั้งก็ติดต่อน้องหมิวไม่ได้เลย ตอนนั้นภรรยาผมเองก็เริ่มเป็นห่วงน้องหมิวแล้วเพราะปกติน้องหมิวไม่ใช่คนเหลวไหล เราทุกคนก็ต่างพยายามช่วยกันติดต่อน้องหมิวเพราะกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับน้องหมิว จนกระทั่งเวลาประมาณ5 ทุ่มภรรยาของผมก็เดินมาบอกว่า ตอนที่เธอเดินไปเข้าห้องน้ำ เธอเห็นน้องหมิวนั่งร้องไห้อยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าห้องน้ำภรรยาของผมพยายามถามน้องหมิวว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น น้องหมิวก็ไม่ยอมตอบเอาแต่นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอจึงมาตามผมและเพื่อนของน้องหมิวให้ไปดูน้องหมิว เมื่อพวกเราเดินไปถึงโต๊ะม้าหินอ่อนก็ปรากฏว่าน้องหมิวหายไปแล้ว ผมจึงถามภรรยาของผมว่าตาฝาดไปหรือเปล่า ใช่น้องหมิวหรือเปล่า ภรรยาของผมเธอยืนยันหนักแน่นว่าเป็นน้องหมิวจริงๆเพราะเธอได้นั่งคุยกับน้องหมิวอยู่ครู่หนึ่ง พวกเราจึงคิดว่าน้องหมิวคงมีปัญหาส่วนตัวที่ไม่อยากบอกให้ใครรู้ถึงได้หนีกลับไป น้องหมิวหายไปแบบติดต่อไม่ได้มา3 วันแล้วเราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น บริษัทเครื่องดื่มที่เป็นนายจ้างของน้องหมิวก็ส่งน้องคนใหม่มาทำงานแทนน้องหมิวณตอนนั้นไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้เลยว่าน้องหมิวนั้นหายไปไหน เวลาล่วงเลยผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์มีตำรวจมาที่ร้านของเรา ตำรวจมาขอสอบปากคำทุกคนในร้านถึงคดีที่น้องหมิวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งทางพ่อของน้องหมิวได้มาแจ้งความไว้เนื่องจากปกติแล้วน้องหมิวจะโทรกลับบ้านสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง พร้อมส่งเงินไปให้ทางบ้านด้วยแต่อยู่ๆน้องหมิวก็เงียบหายไป ไม่โทรกลับบ้านและที่บ้านก็โทรติดต่อน้องหมิวไม่ได้ เมื่อมาหาที่หอพักก็ไม่พบน้องหมิวเช่นกัน พวกเราทุกคนในร้านยอมตกเป็นผู้สงสัยในคดีการหายตัวไปของน้องหมิว รวมไปถึงแขกในร้านบางคนที่พวกเราเห็นว่าให้ความสนใจกับน้องหมิวเป็นพิเศษ ถึงขั้นต้องมาหามานั่งจีบน้องหมิวทุกวัน แต่จากคำให้การของทุกคนไม่มีใครมีพิรุธว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่น้องหมิวหายตัวไปเลย ต่อมาก็เริ่มมีข่าวซุบซิบนินทาว่า มีคนเห็นน้องหมิวไปกับน้องผู้ชายคนหนึ่ง คนที่เห็นนั้นบอกว่าไปด้วยกันตลอดเวลา ตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋ แต่ดูรูปร่างลักษณะน้องหมิวเปลี่ยนไปมาก ดูผอมโทรมหน้าตาอมทุกข์เหมือนคนป่วย ส่วนน้องผู้ชายที่ทุกคนเห็นว่าไปกับน้องหมิวชื่อว่าน้องโต้ง น้องโต้งเป็นชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องหมิว รูปร่างท้วมตัวสูงใหญ่ หน้าตาก็ไม่ได้จัดว่าหล่อเหลานัก ถ้าให้ผมคาดเดาตามความคิดของตัวเอง ผมคิดว่าน้องโต้งไม่น่าจะใช่ผู้ชายในสเปคของน้องหมิว คงจะเป็นไปได้ยากที่น้องหมิวจะคบน้องโต้งเป็นแฟน น้องโต้งเป็นนักศึกษาของคณะที่ผมขายอาหารในเวลากลางวัน ผมรู้จักกับน้องโต้งเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ผมจึงแอบถามน้องโต้งถึงเรื่องที่ตกเป็นข่าวซุบซิบนินทาอยู่ในขณะนี้ น้องโต้งปฏิเสธเสียงแข็งว่าเป็นไปไม่ได้ โดยน้ำเสียงฟังดูแข็งกร้าวและแฝงไว้ด้วยความโกรธเคือง น้องโต้งตอบผมประมาณว่า ดอกฟ้าอย่างน้องหมิวหรือจะมาสนใจหมาวัดอย่างเขา เมื่อได้รับคำตอบแบบนั้นจากน้องโต้ง ผมจึงเลิกถามไป และผมเองก็ไม่เคยเห็นด้วยว่าน้องหมิวไปไหนมาไหนกับน้องโต้ง ผมจึงไม่ได้สงสัยอะไรอีก จนกระทั่งวันหนึ่งในระหว่างที่ผมกำลังขายอาหารอยู่ที่ร้านอาหารในช่วงกลางวัน เพื่อนของหมิวมาหาผมที่ร้านด้วยหน้าตาที่ตื่นตกใจ เพื่อนของน้องหมิวบอกว่าพบน้องหมิวแล้วที่ป่าช้าศพไร้ญาติ ผมกับภรรยาตกใจมากที่ได้ยินข่าวว่าพบศพน้องหมิว นั่นแสดงว่าน้องหมิวตายไปแล้ว สิ่งที่เราสงสัยคือน้องหมิวตายได้อย่างไร ผมขอบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อซึ่งผมได้รับฟังมาจากปากเพื่อนสนิทของน้องหมิว เพื่อนสนิทของน้องหมิวเล่าให้ผมฟังว่า พ่อกับแม่ของน้องหมิวร้อนใจมากที่ลูกสาวหายตัวไป และเวลาล่วงเลยผ่านมาเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่มีวี่แววของน้องหมิว ไร้พยานไร้หลักฐาน พ่อกับแม่ของน้องหมิวจึงหันไปพึ่งพาอาจารย์ที่มีวิชาทางไสยเวท แต่เห็นว่าอาจารย์ท่านนี้ไม่รับทำคุณไสยมนต์ดำท่านจะช่วยเหลือเป็นรายกรณีเท่านั้น อาจารย์ท่านได้ดูดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากของน้องหมิวแล้วก็บอกพ่อกับแม่ว่าน้องหมิวชะตาขาดแล้วไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้ว พ่อกับแม่จึงอ้อนวอนขอให้อาจารย์ช่วยตามหาเพราะอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าน้องหมิวจากไปแล้วจริงๆและจะได้นำร่างไร้วิญญาณของน้องหมิวมาบำเพ็ญกุศล ให้น้องหมิวได้ไปสู่สุคติยังภพภูมิที่ดี ท่านอาจารย์จึงได้ให้ความช่วยเหลือโดยอาศัยความรักความสัมพันธ์อันบริสุทธิ์ของพ่อกับแม่เป็นสะพานสื่อไปถึงดวงวิญญาณของน้องหมิว ซึ่งในส่วนของพิธีกรรมว่าทำอย่างไรนั้นผมเองก็ไม่ทราบรายละเอียด ทราบแค่เพียงว่าหลังเสร็จสิ้นพิธีพ่อกับแม่ก็ได้ไปตามหาศพของน้องหมิวตามที่อาจารย์ท่านบอก และก็ได้พบกับศพไร้ญาติที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นศพของน้องหมิว เพราะเสื้อผ้าที่ศพสวมใส่นั้นเหมือนเสื้อผ้าที่น้องหมิวมี แต่ก็ต้องรอผลตรวจพิสูจน์ DNA อีกครั้งหนึ่งซึ่งใช้เวลานานพอสมควร ที่สำคัญคือศพที่คาดว่าจะเป็นศพของน้องหมิวนั้นถูกทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์เกี่ยวกับการสะกดวิญญาณไว้ อาจารย์ท่านจึงได้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ ถึงแม้ว่าจะรอผลการพิสูจน์ DNA อยู่ก็ตาม เรื่องราวความน่ากลัวเกิดขึ้นหลังจากพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณสิ้นสุดลง เย็นวันนั้นมีลูกค้าหลายรายเข้ามาถามว่าน้องหมิวกลับมาทำงานแล้วหรอ เพราะลูกค้าเห็นน้องหมิวเดินไปเดินมาอยู่ในร้าน แต่พอเข้ามานั่งที่โต๊ะกลับไม่เห็นว่าน้องหมิวมาเชียร์แขก จึงถามหาผมและทุกคนในร้านตอบคำถามนี้ของลูกค้า 4-5 คนด้วยกัน ผมภรรยา และลูกน้องในร้านได้แต่มองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของน้องหมิวเลย จนกระทั่งเช้ามาก็คุยกันถึงได้รู้ว่ามีลูกค้าพูดถึงน้องหมิวอยู่หลายต่อหลายคน แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะทำอะไรเพราะน้องหมิวไม่ได้มาให้ผมเห็น ไม่ได้ทำให้ผมกลัวและไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับร้านของเรา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนที่มาเช่าห้องพักเก่าของน้องหมิวว่า หลังจากที่น้องหมิวหายตัวไป พ่อกับแม่ของน้องหมิวก็มาเก็บข้าวของของน้องหมิวกลับบ้าน เมื่อมีห้องพักว่างเจ้าของหอก็ลงประกาศห้องว่างให้คนมาเช่า คนที่มาเช่าห้องคนใหม่ ผมขอสมมุติให้ชื่อว่าเอ เอไม่ได้รู้จักกับน้องหมิวมาก่อน เอก็ใช้ชีวิตอยู่ตามห้องพักตามปกติ แต่มีอยู่คืนหนึ่งในช่วงกลางดึกเวลาประมาณตีหนึ่งตีสอง เอได้ยินเสียงเปิดประตูห้อง ตอนนั้นเอยังไม่นอนเพราะว่าดูซีรีส์เกาหลีอยู่ เอก็คิดว่าเสียงห้องข้างๆ สักพัก ก็ได้ยินเสียงอาบน้ำในห้องน้ำ ด้วยเสียงอาบน้ำที่ชัดมากเอจึงเดินไปดูที่ห้องน้ำของตัวเอง เอเห็นว่าประตูห้องน้ำปิดอยู่ เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าฝักบัวถูกเปิดอยู่ เอตกใจมากกลัวว่าจะมีคนแอบเข้ามาในห้อง เอจึงโทรไปเล่าให้แฟนฟังแฟนของเอจึงมาดูที่ห้อง เอและแฟนช่วยกันสำรวจจนทั่วห้องก็ปรากฏว่าไม่มีใครเข้ามา เอจึงปิดล็อกห้องอย่างดีหลังแฟนของเอกลับไป จากนั้นก็ปิดโทรทัศน์ปิดไฟแต่เปิดโคมไฟไว้ที่หัวเตียงแล้วเข้านอน เอเล่าว่าในขณะที่เอกำลังจะเคลิ้มหลับ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปเดินมาในห้อง ใช้ชีวิตปกติเหมือนห้องนี้เป็นห้องของตัวเอง จังหวะนั้นก็พยายามจะลุกขึ้นจะไปถามว่าเธอเป็นใครเข้าห้องผิดหรือเปล่า แต่เอกลับขยับตัวไม่ได้เหมือนอาการของคนโดนผีอำ เอได้แต่จ้องมองอยู่อย่างนั้นเอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเดินไปเดินมาทำกิจวัตรประจำวันแล้วมานั่งที่ปลายเตียงพร้อมทั้งเปิดโทรทัศน์ดูด้วย เอพยายามจะลุกขึ้นให้ได้ แต่ทำอย่างไรก็ลุกไม่ได้ จึงท่องบทสวดมนต์ในใจอยู่ครู่หนึ่งถึงขยับตัวได้ พอเอลุกขึ้นได้เอก็เห็นว่าโทรทัศน์ถูกเปิดอยู่จริงๆทั้งๆที่ก่อนหน้าเอได้ปิดโทรทัศน์ไปแล้ว เอเริ่มรู้สึกกลัวกับสิ่งที่ได้พบเจอแต่ก็พยายามข่มใจไว้เพราะก่อนหน้านี้เอก็ไม่เคยพบเจออะไรแปลกๆมาก่อน หลังจากวันนั้นเอก็ได้เจอกับผู้หญิงปริศนาคนนั้นทุกๆวัน จนถึงวันที่เอทนไม่ไหวต้องย้ายออกจากหอพัก เอเล่าว่ากลางดึกเวลาเดิมที่ผู้หญิงปริศนาคนนั้นจะปรากฏตัว เอเลือกที่จะเผชิญหน้าให้ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่า เอรับรู้ถึงการมีตัวตนของเธอ และเอต้องการที่จะประกาศตัวว่าเอเป็นเจ้าของห้อง เอจึงตะโกนออกไปด้วยความโมโหว่าให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปจากห้องเพราะห้องนี้เป็นของเอ เอเป็นคนจ่ายเงินค่าเช่า สิ้นเสียงคำพูดของเอผ้าม่านก็ขยับเหมือนลมพัด แต่เอไม่ได้เปิดหน้าต่างห้องเพราะเปิดแอร์ สักพักเอก็เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงผ้าม่าน ผู้หญิงคนนั้นยืนหันข้างให้กับเอ เอเห็นแค่นั้นความกลัวก็ถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุด ใจเอเต้นแรงแบบไม่เป็นจังหวะ เหงื่อออกทั้งที่ในห้องเปิดแอร์และเอรู้สึกว่าตัวเองตัวเย็นเฉียบก้าวขาไม่ออก ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ามาทางเอแล้วมองเอด้วยสายตาอาฆาตแค้น เอพยายามหลับตาไม่มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เอรู้สึกได้ว่าร่างนั้นค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆตอนนั้นขนลุกไปทั่วร่างกาย และร้องกรีดออกมาเพื่อให้คนข้างห้องหรือคนที่บังเอิญเดินผ่านไปมาได้ยิน แล้วเอก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่ข้างหู จังหวะนั้นคนข้างห้องก็วิ่งมาดูเอได้ยินเสียงเคาะประตูดังลั่น แต่ว่าเอก้าวขาไม่ออก กลัวจนฉี่ลาดเสียงหัวเราะสะใจของผู้หญิงคนนั้นดังอยู่ข้างหูไม่ยอมหยุด แล้วคนข้างห้องก็ถือวิสาสะเปิดประตูห้องเข้ามา ร่างของผู้หญิงคนนั้นหายไปทันทีที่มีคนเข้ามา เอร้องไห้ฟูมฟายไม่หยุด ในจังหวะนั้นก็มีสมาชิกในหอมายืนมุงอยู่ที่หน้าห้องของเอ เอได้แต่พูดอย่างไม่เป็นภาษาว่าผีหลอก จนคนทั้งหอตื่นกลัวกันไปหมด สุดท้ายแล้วเอก็ถูกขอให้ย้ายจากหอพักแห่งนั้นเพราะทำให้คนอื่นตื่นกลัว แต่ถึงจะไม่ถูกเชิญให้ออกเอก็จะย้ายออกอยู่ดี หลังทราบผลตรวจ DNA ปรากฏว่าศพนั้นเป็นศพของน้องหมิวจริงๆ แต่เนื่องจากน้องหมิวตายมานานมากแล้วการพิสูจน์สาเหตุการตายของน้องหมิวจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ทางครอบครัวของน้องหมิวก็ไม่ได้ติดตามหาตัวคนที่ฆ่าน้องหมิวเพราะครอบครัวได้ทำสิ่งที่ครอบครัวต้องการแล้ว นั่นก็คือนำร่างอันไร้วิญญาณของน้องหมิวมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ผม และคนบางคนเท่านั้นที่พอจะรู้ว่าใครคือฆาตกรฆ่าน้องหมิว และคนคนนั้นกำลังได้รับผลจากการกระทำนั้นตามกฎแห่งกรรม โดยที่มีน้องหมิวติดตามไปทุกที่จนกลายเป็นคนสติไม่ดี หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ และต้องพ้นสภาพจากการเป็นนักศึกษา ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าน้องหมิวตายได้อย่างไร แต่ผมก็พอจะรู้เหตุผลแล้วว่าในตอนที่ยังไม่มีใครรู้ว่าน้องหมิวตายนั้นทำไมจึงมีคนเห็นน้องหมิวอยู่กับคนคนหนึ่ง แต่ในวันนั้นอาจด้วยฤทธิ์เดชของอวิชชาที่สะกดน้องหมิวไว้ น้องหมิวจึงไม่สามารถทำอะไรคนที่ทำร้ายเธอได้ กระทั่งดวงวิญญาณของน้องหมิวถูกปลดปล่อยให้พ้นจากพันธนาการนั้น เธอจึงสามารถทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองได้ในวิธีของเธอเอง เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ